สสาธุชนพุทธบริษัททังางยสำหรับคืนนี้ก็มาเริ่มปฏิบัติเนื่องในโสดาปฏิมร์หรือว่าปฏิบัติเพื่อระโสดาปฏิมร์ <c oughs> <c oughs> การเจริญประกรรมฐานนี้พระพุทธเจ้ามีความต้องการให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านเข้าถึงอริยมรรคอริยผลถ้าเราจะปฏิบัติกันแบบเลื่อนลอย ก็มีความสุขเหมือนกันแต่มีความสุขไม่จริงที่จะปฏิบัติปฏิบัติกันให้ถึงความสุขจริงๆก็จะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งพิงเครื่องเข้าถึงจึงจะใช้ได้อันดับแรกนี้องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการผลอันดับตนคือพระโสดาปฏิมรกหรือว่าพระโสดาปฏิผล หรือที่เราเรียกกันว่าพระโสดาบันก่อนที่ท่านันไหลายจะปรึกษาอยากศึกษาอย่างอื่นก็โปรดทราบว่าสำหรับพระโสดาบันนี้ละสังโยน์ในสามประการคือหนึ่งสกายทิฐิตัวนี้มีปัญญาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเท่านั้น เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตคิดอยู่เสมอว่าความตายเป็นธรรมดาของชีวิตเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายให้คนได้และความตายนี่จะปรากฏขึ้นกับเราเมื่อไรก็ไม่แน่นอนนะักจะชื่อว่าตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวัน <c oughs> อย่างนี้ก็ไม่มีความแน่นอน เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายแต่ถึงกอะไรก็ดีเราก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไปได้นี่สาหรับข้อว่าสกายทิฐิเลียนว่าร่างกายคือทันห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรานิยมเรียกกันว่าร่างกาย พระโสดาบันมีชีพความรู้สึกคือว่ามีปัญญาเพียงเล็กน้อยรู้แค่ตายเท่านั้นยังไม่สามารถจะจำแนกแจกแยกร่างกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราได้ความรู้สึกคำว่าโสดาบันยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทรัพย์สินทั้งหลายยังเป็นเราเป็นของเรา เป็นอันว่าแต่เท่าว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นของเรานี้ทั้งหมดเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่มีจิ์ที่เข้าเขมาส่องครองหรือเทาว่าเรายังไม่ตายสักวันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องสลายตัวไปนี่ในข้อว่าสกายทิฏฐิพระโสดาบันคิดได้เพียงเท่านี้ ยังไม่สามารถจะแยกกายทิ้งไปได้ทันทีทันใดองค์สมเด็จพระจอมไตรยจรึงกล่าวว่าพระโสดาบันมีปัญญาเล็กน้อยนี่ก็ดีสองวิจิกิจฉาพระโสดาบันไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าคำว่าคำสั่งก็ได้แก่ศีล คำสอนก็ได้เกิดจริยาอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมะเป็นความประพฤติดีประพฤติชอบศีลพระพุทธเจ้าสั่งให้ละหมายความว่าละตามสิทธาบทที่กำหนดไว้ให้คำสอนทรงแนะนำว่าจงทำอย่างนี้จะมีความสุข นี่ทั้งคําสั่งก็ดีทั้งคําสอนก็นดีพระโสดาบันมีความเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรยัยคือเชื่อพระพุทธเจ้าในการเชื่อนี่ก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อนี่สำหรับสังโยชน์ข้อที่สามสีรพตาปรามา m a เพราะอาศัยที่พระโสดาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ด้วยพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพระสงฆ์ว่าจงนำธรรมนี้ไปสอนพระสงฆ์ก็ไปสอนพระสนดาบันใช้ปัญญาเล็กน้อยมีความเข้าใจดียินยอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีที่พระพุทธเจ้าทรงตัดมาและพระสงฆ์นำมาแสดง อาศัยมีศรัทธาในรันรตนตรัยทั้งสามราการนี้พระโสนาบันจึงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นอนวุวาพระโสดาบันถ้าเราจะไปพิจรารณากันจริงๆก็ไม่เห็นมีอะไรสำคัญมีสภาวะเหมือนชาวบ้านชั้นดีนั่นเองนี่เรามากล่าวกันถึงองค์ของพระโสดาบัน ท่านที่เป็นประโสดาบันจริงๆนะมีอารมณ์ใจคำว่า,าองค์นี้หมายความอารมณ์ที่ฝังอยู่ในใจอารมณ์ใจขอาพระโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าสองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลห้าบริสุทธิ อันนี้ก็ตรงกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีตัดว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีอาทิตย์ศีลสำหรับกิเลสส่วนอื่นจะเห็นได้ว่าพระโสดาบันยังมีกิเลสทุกอย่างตามที่เรากล่าวกันคือโลภความโลภนุราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงแต่ว่ารักก็รัก อยากรวยก็อยากรวยรวยก็โกรธหลงก็หลงแต่ไม่ลืมความตายคำที่ว่าหลงก็เพราะว่าพระโสดาบันยังต้องการความร่ำรวยด้วยสัมมาอาชีวะพระโสดาบันยังต้องการความสวยสดมืองามต้องการมีคู่ครองอย่างนางวิสาขามาหาอุบาสิกาก็ดี พัญญาของกรุกุๆๆตมิตรพรามก็ดีทั้งสองท่านนี้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีแต่ในที่สุดท่านก็แต่งงานมีเครื่องประดับประดาสวยงาม <c oughs> <c oughs> เว้นอันว่ากิเลสท,ที่เราต้องการกันแใ่ก,การครองคู่ระหว่างเพศพระโสดาบันยังมีและก็ยังมีครบถ้วนแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่ทำกาเมยสยสมิชาจารไม่ละเมิดความรักเขาบอกคนอื่นโดยทําให้ผิดประเพณีหรือกฎหมายของบ้านเมืองเลือเป็นไปตามศีลทุกอย่างคือรักอยู่ในคู่ตัวผัวเมยียตามปกตินี่ขอบเขตเขาไม่โสนาบันเมยียงเท่านี้นี่ความต้องการรวยด้วยสัมมาชีวะ พระโสดาบันยังประกอบอาชีพแต่ไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งใครเท่านั้นหามาได้ไม่จะร,ำร่ำรวยแสนจะร,ำร่ำรวยก็ได้มาด้วยการบริสุทธิ์ไม่คดไม่โกงเขาพระโสดาบันยังมีความโกรธให้โกรธนะโกรธได้แต่ว่าพระโสดาบันยังไม่่าใครเกล้ว่าสิยจะขาด พระโสดาบันยังมีความหลงแต่หลงไม่เลยความตายยังมีความรู้สึกว่าต้องการชีวิตชีวิตก็เรามีอยู่ต้องการทําประโยชน์ให้เกิดขึ้นยังไงยังไงเราก็ตายแน่การพิจารีกเลีเล่ยงให้พ้นจากความตายไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณากันจริง ความเป็นประสงดาบันน้รู้สึกว่าไม่ยากสำหรับในวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้พยายามใคร่ครวญถึงความตายเป็นสำคัญเรื่องความตายนี้ก็ดีการควบคุมอารมณ์จิตให้ปราศจากความพุ่งสร้างก็ดีควรจะทำเป็นปกติ <c oughs> ถ้าวันใดถ้าเราเผลอจะก,การควบคุมอารมณ์จิตให้ระงรับจากการพุ่งสั้นก็ดีวันใดถ้าเราเผลอไปลืมนึกถึงความตายก็ดีก็จงบระนามตนเองว่าเรานี่เลวเต็มทีแล้วเพราะว่าองค์สมเด็จพระบพิตแก้วสอนตามความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านหลายจะพิจารณาเห็นได้ว่าคนทุกกระสั์ทุกอย่างทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมาตายให้เราดูเป็นตัวอย่างดั <c oughs> งนั้นเรื่องความตายนี้ไม่จำเป็นต้องศึกษาละเอียดเห็นกันอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าคนส่วนใหญ่ลืมคิดว่าตัวเองจะตาย เคยไปในงานศพของชาวบ,บ้านแต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ,บ้านที่เขาตายกันนี่เราประหมายกันอย่างนี้องค์สมเด็จพระจิน,นสีจะในทรงแนะนำว่าจงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายนี่เป็นความคิดผิด เรื่องความนึกถึงการน,นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี้เป็นความดีเป็นปัจจัยสําคัญให้เข้าถึงความเป็นประสดาบันไดง่าย <c oughs> จะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็มีความเคารพในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระจอมไตรหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน นั่นก็คือเปสการีธิดาเปสการีท,ดรรทิดานี่เธออยู่ที่เมืองอารวีวันหนึ่งองค์สมเด็จพระชินสีทรงสเสด็จประทับสําราณอิริยาบทอยู่ในเวะคันธทกุณดีมาหาวิหาร <c oughs> ในตอนเชา้าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงสเสด็จไปแต่พระองค์เดียวไม่มีใครติดตาม ไปสู่เขตของเมืองอารวีองค์สมเ็จพระจินสีถือต่อไม้เป็นธรรมะที่ประทับประทับยับยั้งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านในฟังข่าวเข้าก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านำพัตตาหารมาถวายขณะน,นั้นเปสการีทิดาคือลูกสาวของนายช่างหกเปสการีแปลวันช่างหกทิดาแปลว่าลูกสาว ทราบข่าวก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับเขาเหมือนกันเมื่อเข้าไปแล้วถาวายแด่อาหารในองค์สมเด็จพระพุทธกวนเสร็จหลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศทรงเทศแบบสั้นๆว่าท่านหลายจงอย่าประมาทในชีวิตเพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่าอย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่กำหนดเวลาการตายของเราไม่มีแน่นอนเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายท่านหลายจมประกอบกรรมแต่ความดีเข้าไว้แต่ใครสร้างความชั่วตายแล้วจะไปสู่วาไยภุมมีนรกเป็นต้นเกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความลำบาก แาบวคนใดสร้างความดีคิดถึงความตายไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่จงอย่าหาเวลาว่าวันพรุ่งนี้เดือนหน้าปีหน้าเดือนโน,น้นเราจริงจะตายคิดไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะตายแล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุขทั้งในปัจจุบันและสัมภาระภพ องค์สมเด็จพระนราศพเทศเทา่านี้องค์สมเด็จพระมหามุนีก็สเสด็จกลับเวลาที่พระพุทธเจ้ากลับปรายกฏว่าชาวบ,บ้านก็กลับบรรดาชาวบ,บ้านทั้งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วเทศที่พระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วยคือไม่ตามพระพุทธเจ้าไป แม้ไม่ตามชาวบ้านไปที่บ้านตามพระพุทธเจ้ากลับพิหารคือชาวบ้านไม่สนใจแต่ว่าสาวน้อยกรอยใจคือเปสการีธิดาเธอสนใจในคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุทุกวันทุกคืน,น,คนเธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลกเกชษต์ว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายดวงจันทร์ พระสุรเสียงองค์สมเด็จพระพักวันก็จแจ่มใสไพเราะลีลายการสแสดงว่าธรรมเทศนาคนน่าฟังเป็นที่ชื่นใจเธอจำไม่ได้เสมอว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระองค์ทรงสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่าน,นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอ และเธอก็ทําความดีทุกอย่างตามที่บิดามารดาและองค์สมเด็จตราสมาสมพุทธเจ้าทรงแนะนําการแนะนําในคราวนั้นก็มีสินห้าเป็นสําคัญเธอนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันจัดเป็นมรณนาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบที่เราภาวนาว่าพุทโธเธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เธอไม่ประมาทในการประกอบกรรมทำกุศลสร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิตชื่อว่ามีจิตเข้าถึงธรรมไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้มีอารมณ์ผ่องใสวันทั้งวันนึกถึงความตายแต่ก็ไม่เศร้าหมองคิดว่าเวลานี้แม่ของเราก็ตายไปแล้วเหลือแต่พ่อ สักวันหนึ่งพ่อคนดีเราก็ดีก็ะจะต้องตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดีเวลาเป็นผีก็ควรจะเป็นผีดีคือผีที่มีความสุขไม่ใช่ผีนายอบายภูมิเธอคิดอย่างนี้จนเป็นอัออคตารมทุกวันนึกถึงความตายทุกวันนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ทุกวันคิดถึงพระสุรเสียงและองค์สมเด็จพระสู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสขึ้นใจจับใจเป็นเอกคตารมเวลานั่นบันที่พระพุทธเจ้าทรงเทศค,ครั้งแรกเธอมีอายุได้ติสามปีต่อมาเมื่อเธออายุย่างเกสิบหกปีองค์สมเด็จพรจิจนสีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในเวลา,ชาวเช้ามืด เห็นนางตกอยู่ในข่ายพยา,ยานก็ตกใจว่าน,นี่เรื่องอะไรก็ทรงทราบโดยอำนาจพยา,ยานว่าในตอนสายวันนี้คุณสตรีคนนี้จะต้องถึงแก่ความตายด้วยปฏิเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษ์จึงได้พิจารณาว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะมีคติแน่นอนไหม องสมเด็จไปจอมไตรทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอนคําว่าคติแปลว่าการไปแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็หมายความว่าท่านแน่นอนก็ไม่ไปทุกขติไม่เกิดเป็นสัตนรกไม่เกิดเป็นเปรตเปอสุรกายสัตว์เดรัจฉานต้องเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือผรมปานิพันธ์อย่างนี้เชื่อว่ามีคติแน่นอน อง์สมเด็จพระชินวรจึงงในคิดว่าถ้าเราจะช่วยเธอเธอมีก็จะมีคติแน่นอนไหมก็ทรงทราบว่าถ้าทรงช่วยจะมีคติแน่นอนแล้วพิจารณาต่อไปว่าจะช่วยเธอยังไงจึงจะมีคติแน่นอนองสมเด็จพระชินวุชินวรก็ทรงทราบว่าถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อ เธอตอบเราให้สาธุการรับรองพอจบคาถาสีข้อเธอก็จะเป็นลุกกษดาวันการตายคราวนั้นของเธอก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่อยู่อันเป็นบรมสุขยันนั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าไม่ชวนใครไปองค์เดียวไปนั่งอยู่ในที่เดิม หลังจากนั้นแล้วคนมาเฝ้าขอเล่าลัดๆทีนดาองลูกสาคนนายช่างหกทำงานเสร็จตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนองค์สมเด็จพระจินวรจึงได้ทรงมองดูหน้าเธอเมื่อตาสบกันเธอก็ทราบว่าองค์สมเด็จพระพักวันต้องการให้เข้าไปใกล้เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จไปจอมใจจึงได้ถามคาถา ถามปัญหาสี่ข้อว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะพระองค์ทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบระเจ้าค่ะทรงถามว่าเธอทราบหรือก็ตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะปัญหาสี่ข้อนี้ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าเธอมาจากไหน นางตอบว่าอาศัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรถามว่าเมื่อก่อนจะเกิดมาแต่ไหนเธอไม่ทราบพ้อที่สองถามว่าเพอไปไหนเธอตอบว่าตายแล้วไปไหนหม่อมฉันก็ไม่ทราบท่านถามว่าไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบว่ายังไงยังไงก็ตายแน่พระเจ้าข่าแล้วท่านพระองค์ผู้ทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเพราะพราะว่าจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยง ก็ไม่ทราบไปเกี่ยวกันและไม่ทราบอาการตายยังไงไงก็ตายแน่พระพุทธเจ้าก็รับรองในสาธุการเพียงถามเพียงเท่านี้ความมั่นใจของเธอทําให้เธอเป็นปรโสดาบันแต่ความจริงในตอนต้นนั้นเธอเข้าถึงวาโสดาปฏิมักอยู่แล้วคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต ในข้อว่าสก,กายาติธิเธอเข้าถึงแล้วในเบื้องตน้นก็ดีสองเธอนึกถึงองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทุกวันจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกก็ดีสามองค์นางปฏิบัตินึกถึงประธรรมคำสั่งสอนนี่องค์สมเด็จพระชินวร ทรงสอนไว้เสมอว่าชีวิตไม่ของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิตข้อ 4, ทีสี่ทำใดที่องค์สมเด็จพระธรรมสา,ามิตรมีสินห้าเป็นต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงสอนไว้เธอจำได้ทุกอย่างและปฏิบัติทุกอย่างอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็เชื่อว่าเธอเป็นประสูดาปติมักแล้ว แต่ว่าอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่งเธอมีความมั่นคงในความรู้สึกจิตก็มีความมั่นในคุณพระัตนตรัยมั่นในความไม่ตายคิดในความตายคิดว่าจะตายเมื่อไร่ก็เชิญมันตายแน่มั่นในศีลนี่ทานกษา แล้วก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรัตนในพระธรรมคําสั่งสอนอย่างนี้ระบรรดาท่านหลายองค์สมเด็จพระจินวรกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประโสดาบันเป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่เราจะแนะนำกันในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้ว เท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดเป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นประสูดาบันท่านนนั้นหลายมีความรู้สึกไม่ายากไหม <c oughs> ถ้ายาก <c oughs> ก็ค่อย <c oughs> ๆคิดค่อยๆทำไปดูตัวอย่างเปรศการีที่นาเป็นตัวอย่างว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรท่านยิงกล่าวว่าเธอเป็นประสดาบัน ย้อนหลังไปสันิษฐอนนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตแล้วก็ต่อไปเธอนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนดาคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดาเป็นเอกข,าขาตตอารมณ์อารมณ์ทรงตัวแล้วเธอก็ปฏิบัติตามกระแสวัทธรรมเทศนา,าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน มีปฏิบัติศีลโดยเคร่งครัดเป็นต้นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลยอมรับนับถือว,ว่าเธอเป็นประโสดาบันเข้าใจว่าท่านหลายผู้รับฟังรับคำสอนคงจะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรในตอนนี้เป็นของไม่หนักแล้วก็จะเป็นของไม่ยากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้จิตใจทรงอารมณ์ตามคําสั่งและคําสอนที่กล่าวมาแล้วตอนต้นจนอวสานชอบใจตรงนั้นทนหํท,หทตรงนั้นให้คงตัวและผลที่ท่านหลายจะพึงได้นั่นก็คือความเป็นประสูดาบันแล้วต่อทีนี้ไปข้ามันดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามทรงอารมณ์ว่าตั้งไว้ในความดีตามอัิยาสายัยจึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านพึงปรารถนา